Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
วันเกิดใครเนี่ย วันเกิดใคร เออวันเกิดครูมะนาวแล้วเรา happy birthday เหรอ วันเกิดครูมะนาวนะคะวันนี้เป็นวันเกิดครูนะคะครูก็เลยจะพาเรานะคะ ไปทำบุญที่วัดไปถวายสังฆทานมีใครรู้จักสังฆทานบ้างยกมือคืออะไรรู้จริงเปล่าไม่รู้เหรออ่ะวันนี้เดี๋ยวจะไปถวายสังฆทานกันแต่ก่อนไปถวายสังฆทานได้ต้องเตรียมอะไรไปก่อน เตรียมของ อ่ะเตรียมของไปช่วยเตรียมไหมมีใครเคยช่วยเตรียมไปถวายบ้าง อ่ามีคนเคยอ่ะถ้าคนเคยก็ต้องมีคนจัดเป็นใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ครูเลยเตรียมของจัดสังฆทานมาให้พวกเราช่วยกันจัดนะคะวิธีการจัดใส่ก็ได้ตามความเข้าใจของพวกเราเลยเลือกของใส่ลงไปแล้วคิดว่าของไหนเหมาะสมเราก็ใส่ลงไปแล้วคิดว่าอันไหนไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่นะคะวางไว้ข้างนอกนะคะคุณครูจะให้เวลาจัดทั้งหมดสองนาทีลงมือทำได้ใครเสร็จก่อนกลุ่มไหนเสร็จก่อนเฮ่เลยนะคะ อ่ะทุกกลุ่มเสร็จหรือยัง เสร็จหมดหรือยัง เสร็จแล้วทุกกลุ่มใช่ไหมคิดว่าพร้อมที่จะไปถวายหรือยัง พร้อมแล้วแน่ใจ แต่ครูว่ายังไม่พร้อม มีบางกลุ่มไม่เอาของสองอย่างเข้าไป อ่า ทีนี้เดี๋ยวเพิ่งเก็บถุงสังฆทานเพิ่งผูกเอาถุงเดิมที่เราจัดขึ้นมาใหม่ ลองเปิดดูและสำรวจของที่เราใส่ลงไปอีกทีหนึ่งนะคะลูก คิดว่า อันไหนไม่สมควรใส่ลงไปให้พระให้เลือกมาหนึ่งชิ้น หรือมีมากกว่าหนึ่งชิ้นก็ได้อ่ะเลือกมาให้เวลาเลือก อ่า นี่กลุ่มนี้ใส่ไปหมดเลยนะไหนลองที่สำรวจว่าไหนไม่สมควรเอาไปให้พระบ้าง อ่ะให้เลือกมาเลือกมาเร็ว อ่ะสิบเก้าแปดเจ็ดหก ห้าสี่สามหกคุณนี้บอกว่าเอายามด้วยเดี๋ยวพระเวียนหัว หกห้าสี่สามสองอ่ะเลือกได้แล้วใช่ไหมเลือกทั้งหมดกลุ่มนี้กี่ชิ้น กี่ชิ้นอันไหนที่ว่าไม่เหมาะสม ไหนอาชูขึ้นมาให้ดูหน่อยเพื่อดูกลุ่มเอิญบอกว่าชิ้นนี้ไม่เหมาะสมทำไมคิดว่าไม่เหมาะสม เพราะอะไรพระเขาไม่เลยเพราะอะไรลูก พระเขาแก่แล้วเลยถวายไม่ได้ อ่ะแล้วนี่อีกชิ้นหนึ่งใช่ไหมพุทธพุทธนี่คืออะไรคะลูกพุทธว่าทำไมไม่เหมาะสมไปให้พระ ใช้สำหรับผู้หญิงอ่ะกลุ่มนี้กลุ่มนี้กลุ่มมิกกี้นะคะมีสองชิ้นไหนคุณอาดูไม่ควรใส่ไปมีขนมกับหวีทำไมไม่ใส่หวีอ่ะเพราะไม่มีผมแล้วขนมอ่ะ พระแก่แล้วอะไรนะอะไรนะ พระแก่แล้วพระน่าจะไม่ชอบ อ่ะโอเคแล้วกลุ่มนี้อะไรบ้าง เพราะเขาเลือกนมเขาเลือกนมทำไมอ่ะทำไมพระกินนมไม่ได้เหรอ เดี๋ยวมดขึ้นแล้วไปเก็บไว้ในกุฏิโอ้ อ่ะโอเคอันนี้เราคิดว่าเราเหมาะสมแล้วใช่ไหมคะลูกที่เราจะไปถวายพระใช่ไหมและเราคิดว่าที่ครูให้เลือกเนี่ยแปลว่าสังฆทานที่เอาไปถวายพระมันต้องมีความเหมาะสมใช่ไหมคะแบบไหนที่เรียกว่าเหมาะสม แบบไหนคะลูกของข้างในต้องเป็นอะไรถึงจะเหมาะสม มีมาม่ามีนมมีข้าว กระดาษเช็ดชู่อ๋อโอเคงั้นวันนี้นะคะเดี๋ยวครูจะพามารู้จักนะคะว่าสังฆทานที่ดีนะคะเป็นอย่างไรนะคะอ่ะเรามาดูนะสังฆทานที่ดีควรเป็นแบบไหนนะคะเรามาดูคำว่าสังฆทานก่อนว่าแปลว่าอะไรนะคะลูกสังแปลว่า พระสงฆ์ทานแปลว่าการให้เพราะฉะนั้นอาจจะรวมกันว่าแปลว่าอะไรสังฆทาน พระสงฆ์ให้เหรอ การให้เออการให้พระสงฆ์ไม่ใช่พระสงฆ์ให้เราลูกสังฆทานเราไปให้พระสงฆ์นะคะอ่ะสังฆทานนะคะหมายถึงทานที่เราอุทิศนะคะเป็นของสงฆ์ที่สำคัญเลยของการถวายสังฆทานคือห้ามถวายแบบเจาะจงพระองค์ใดองค์หนึ่งสมมติว่าหนูไปวัดพ่อบวชอยู่ลูกไม่เอานี่หนูเตรียมมาให้พ่อมีแต่ของโปรดพ่อเลยค่ะขอไม่ให้พระองค์นี้นั่งทำไมไม่เอาหนูขอรับพ่อได้ไหมแบบนี้ได้ไหมคะลูกไม่ได้นะคะการถวายสังฆทานนะคะลูกคือการถวายแด่พระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งแบบไม่เจาะจงนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วของที่ถวายสังฆทานนะลูกจะไปรวมเป็นของกลางกองกลางแล้วก็ไปแบ่งพระนะคะเขาเลยบอกว่าไม่ต้องเจาะจงนะคะลูกและการถวายสังฆทานจะต้องเอาอะไรถวายบ้างหนึ่งนะคะก็คือปัจจัยสี่ของเราเองปกติปัจจัยสี่ของเราจะมีอะไรอาหารเครื่องนุ่งห่มมีอะไรอีกยารักษาโรคที่อยู่อาศัยใช่ไหมปัจจัยสี่ในการถวายสังฆทานก็จะเป็นจีวรนะคะแทนผ้าห่มเราใช่ไหมจีวรอาหารเสนาสนะยารักษาโรคเสนาสนะคือเหมือนอาสนะไว้พระนั่งค่ะลูกเวลาพระนั่งนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะปัจจัยสี่ที่เราจะถวายเรารู้แล้วว่ามีอะไรบ้างนะคะลูกแต่อันไหนบ้างล่ะ ที่เหมาะสมกับไม่เหมาะสมนะคะเรามาดูนะของที่เหมาะสมเราจะแบ่งออกเป็นหมวดหมู่อุปกรณ์ทำความสะอาดร่างกายต่างๆนะคะลูกก็จะประกอบไปด้วยสบู่พระไม่มีผมก็ต้องสระผมนะลูกนะคะสบู่ยาสระผมแปรงสีฟันยาสีฟันมีดโกนนะคะมีดโกนหนวดอ่ะโกนผมเวลาสมมติว่ามีที่แบบเขาเรียกว่าอะไรพิธีอุปสมบทหรือบวชก็ต้องใช้โกนใช่ไหมคะลูกอ่ะแล้วก็มีผ้าขนหนูนะคะผ้าเช็ดหน้าสำหรับพระสงฆ์ก็สามารถถวายได้แต่เลือกสีที่สุภาพนะคะลูกหรือบางที่เขาจะเขียนไว้เลยว่านะผ้าขนหนูสำหรับพระสงฆ์เนี่ยเราก็สามารถเลือกไปถวายได้รองเท้าจำเป็นต้องใช้ไหมคะลูกจำเป็นนะคะนี่ก็อยู่หมวดของอุปกรณ์ทำความสะอาดร่างกายของที่เหมาะสมสามารถนำไปถวายได้ไม่ต้องผูกค่ะต่อมาอุปกรณ์ทำความสะอาดและฆ่าเชื้อต่างๆนะคะเรื่องที่หนึ่งอย่างเช่นน้ำยาล้างห้องน้ำอ่าวัดใช่ไหมลูกเป็นที่สาธารณะคนก็ไปทำบุญจะต้องมีการทำความสะอาดนะคะลูกมีน้ำยาล้างจานเช็ดชู่อุปกรณ์ทำความสะอาดเช่นไม้กวาดไม้ถูพื้นต่างๆนะคะหรือหลอดไฟปัจจุบันนี้พระไม่ได้ใช้เทียนจุดใช่ไหมพระต้องใช้หลอดไฟเราสามารถถวายหลอดไฟได้นะคะหรือไม้ถูนะคะอุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆไปถวายได้เลยแต่ถ้าอยากรู้ว่าพระต้องการอะไรนะเกี่ยวกับอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้างเราสามารถสอบถามทางวัดได้จะได้ถวายให้ตรงกับความต้องการของวัดนะคะลูกอ่ะต่อมา เครื่องเขียนนะคะพระต้องมีการศึกษาพระธรรมวินัยไตรปิฎกต่างๆใช่ไหมคะลูกก็มีอุปกรณ์เครื่องเขียนมีสมุดจดหนังสือธรรมะอะไรพวกนี้นะคะสามารถที่จะถวายให้กับพระได้นะคะเป็นของที่เหมาะสมนะคะต่อมาพวกยารักษาโรคต่างๆเราถวายพระได้เลยนะคะอย่างเช่นยาแก้ปวดท้องใช่ไหมยาพารานะคะเบตาดีนนะคะยาแก้ท้องเสียยาลดกรดอะไรต่างๆที่เป็นยาสามัญประจำบ้านสามารถถวายให้กับพระได้เลยนะคะแต่สิ่งของเหล่านี้เราต้องดูวันหมดอายุนะข้อควรระวังของการซื้อยาหรืออา หารไปถวายวัดคือจะต้องดูในเรื่องของนะคะวันหมดอายุดูสภาพของอาหารที่เราไปถวายว่ามันบุบไหมมันดีไหมต้องมีคุณภาพที่ดีนะคะลูกถึงจะไปถวายพระได้ที่เรามาดูอ่ะต่อมาอันนี้จะเป็นจีวรกับอาสนะสามารถถวายได้พระก็ต้องใช้นะจีวรก็ไปเปลี่ยนนะคะลูกต่อมาเรามาดูอาหารบ้างอาหารก็จะมีนมขนมปังน้ำผลไม้หรือผลไม้สดใช่ไหมก็ถวายได้นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถถวายได้พระนะคะตามพระวินัยเลยนะคะลูกพระสามารถทำอาหารเองได้หรือเปล่ารู้ไหมไม่ได้นะคะพระห้ามปรุงอาหารเองนะคะลูกจะต้องรับอาหารจากการใส่บาตรหรือถวายที่ปรุงสำเร็จแล้วเท่านั้นนะคะอาหารเหล่านี้นะคะก็สามารถไว้ฉันได้แล้วพระก็มีกฎหนึ่งข้อคือหลังจากเวลาเพลไปแล้วฉันได้ไหมไม่ได้ก็ต้องไปเผาดื่มอะไรก็เรียกฉันน้ำน้องจะดื่มพระใช้คำว่าอะไรลูกฉันนะฉันน้ำปานะอันนี้ก็ไปให้พระดื่มได้นะคะฉันได้เนาะฉันได้นะคะหลังจากเพลไปแล้วทีนี้ข้อควรระวังบอกแล้วว่าอาหารหรือยารักษาโรคก็รวมหนึ่งเรื่องของหมดอายุกระป๋องบุบหรือเปล่านะและเห็นไหมว่าเมื่อกี้นี้จะมีของที่ใช้ภายในแล้วก็ใช้ภายนอกใช่ไหมจริงๆเราเวลาถวายเราควรจะแยกเช่นเราซื้อของภายในอาหารก็อยู่กับพวกอาหารยารวมได้แต่พวกอุปกรณ์ทำความสะอาดควรจะมาอยู่รวมกับอาหารนะลูกไม่เราต้องมีการแยกนะคะเออนี่คือหลักการนะคะในการจัดถวายเครื่องสังฆทานต่อมาเรามาดูสิ่งของที่ไม่เหมาะสมบ้างนะคะลูกไม่เหมาะสมก็คือหนึ่งเลยที่เป็นยาเสพติดสุราของมึนเมาต่างๆนะคะเช่นบุหรี่สุราและที่สำคัญเครื่องดื่มชูกำลังกาแฟอะไรพวกนี้ถวายไม่ได้ลูกตามหลักพระวินัยจริงๆนะคะจะถวายไม่ได้ขนมกรุบกรอบและรู้ไหมว่าจริงๆเงินไม่ควรถวายเพราะพระจะไม่ไม่ได้ใช้ปัจจัยนะคะอ่านี่คือสิ่งที่ไม่สมควรถวายและที่เราไม่ค่อยจะรู้กันเลยตามหลักพระวินัยที่ไม่ควรถวายก็คือข้าวสารกับมาม่าเพราะเมื่อกี้ครูบอกว่าตามหลักพระวินัยพระไม่สามารถที่จะปรุงอาหารเองได้แต่ว่าในปัจจุบันเราจะถวายเป็นข้าวสารอาหารแห้งใช่ไหมคะลูกเพราะว่าตามยุคตามสมัยโลกก็คือให้ปรับเปลี่ยนไปอย่างเช่นบางวัดนะคะลูกเป็นวัดที่ห่างไกลคนก็ไม่สามารถเดินทางไปเหมือนว่ามาทำบุญตักบาตรได้ทุกวันก็ต้องมีอาหารใช่ไหมเป็นอาหารแห้งไว้ประกอบอาหารแต่ก็ต้องเป็นแม่ครัวทำให้แล้วก็ถวายพระใช่ไหมอ่ะหรือบางวัดนะคะลูกอ่ะบางไม่ใช่วัดสิคือจะเป็นพวกเราเนี่ยแหละประชาชนนะยุคปัจจุบันอาจจะไม่ได้มีเวลาในการที่จะทำอาหารที่ปรุงสำเร็จใช่ไหมลูกแล้วก็ไปใส่บาตรคนก็เลยเลือกซื้อเป็นข้าวสารอาหารแห้งไปใส่แต่ไม่ใช่ว่าถวายไปแล้วพระจะไม่รับไว้นะลูกรับไม่ได้นะคะพระนะถ้ามีเหลือเยอะเกินไปเราไปทำบุญวัดพระให้เราไหมลูกพระก็จะไม่รับมาใช่ไหมถ้ามีได้รับเยอะเกินไปพระก็จะเอาไปแบ่งแจกจ่ายนะคะเขาเรียกว่าเป็นการถวายเขาเรียกว่าเป็นการถวายแล้วก็ลงเราได้ลงพระสงฆ์ก็เอาไปแจกจ่ายนี่เป็นการทำทานได้อีกด้วยเพราะฉะนั้นถ้าตามหลักพระวินัยของที่ไม่เหมาะสมก็คือข้าวสารมาม่าใช่ไหมมีบุหรี่สุราเครื่องดื่มชูกำลังขนมกรุบกรอบต่างๆแล้วก็เงินนะคะอ่ะทีนี้เรารู้แล้วว่าเราต้องจัดสังฆทานไงรู้แล้วใช่ไหมว่าอะไรต้องเหมาะหรือไม่เหมาะที่จะใส่ไปนะคะต่อมาหลักในการนะคะหรือมารยาทในการถวายวันนี้ครูจะสอนมารยาทเบื้องต้นแล้วเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราค่อยมาดูนะคะว่าเราต้องมีสวดมนต์อะไรบ้างนะคะเราต้องสวดมนต์ก่อนที่เป็นมารยาทเบื้องต้นก่อนนะคะเริ่มที่ขั้นตอนแรกเราจะเตรียมสังฆทานที่เหมาะสมเดี๋ยวเราจะทำกันนะอาจจะเตรียมสังฆทานที่เหมาะสมเล่นอะไรคะสองขั้นตอนที่สองนะคะ เราเนี่ยเวลาเราถือของไปถวายสังฆทานไม่ว่าจะเป็นของเล็กหรือของใหญ่ทุกอย่างเราต้องถือถือด้วยสองมือเรานะคะลูกไปถวายพระนะคะแล้วถ้าเราไปถวายพระที่วัดใช่ไหมคนก็จะไม่เยอะเหมือนวันทำบุญใช่ไหมการถวายสังฆทานถ้าเรามีพื้นที่ไปถึงปุ๊บเจอพระพระนั่งอยู่ตรงหน้าเดินเข้าไปเลยไหมหรือต้องคานเข่าก่อนอ่าถือไปสองมือแล้วก็คานเข่าไปใช่ไหมคานเข่าคือยกนะคะลูกต้องยกเข่านี้ไปแล้วก็กะระยะความห่างจากพระเสร็จแล้วเราต้องทำอะไรคะลูกนั่งท่านี้แล้วเทพบุตรธิดาใช่ไหมวางของไว้ทางไหนข้างหน้าซ้ายหรือขวาดี ผิดเราต้องวางไว้ขวามือนะคะลูกวางปุ๊บขวามือแล้วก็กราบเบญจางเขาไปกี่ครั้งสามครั้งเสร็จแล้วก็หยิบของด้วยมือเดียวไหมทำไม่หนักต้องสองมือแล้วเวลาถวายนะคะลูกคุยกันก่อนนะคะพอเราถวายเราหยิบมาปุ๊บตอนนี้ยื่นให้พระเลยไม่ได้นะคะลูกสิ่งที่ทำได้นะคะดูนะคะลูกหนูหยิบมาปุ๊บหนูต้องยกขึ้นถวายนี้ก่อนยกขึ้นแล้วก็ส่งถ้าเป็นผู้ชายส่งมือต่อมือถ้าเป็นผู้หญิงต้องทำยังไงคะลูกวางที่วางที่ผ้านะคะแอบวางที่ผ้านะคะอ่ะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาปฏิบัติกันนะคะลูกเสร็จแล้วถวายเสร็จแล้วปุ๊บเดินกลับไปเลยได้ไหมไม่ได้ต้องทำอะไรก่อนกราบลาพระก่อนใช่ไหมคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้เราจัดสังฆทานใหม่เอาของที่เหมาะสมเท่านั้นใส่ลงไปของที่ไม่เหมาะสมวางไว้ข้างๆและฟังก่อนพอจัดเสร็จปุ๊บคุณครูจะไปนิมนต์พระมาหนึ่งหนึ่งองค์นะคะมาให้เราถวายเราจะเริ่มจากกลุ่มผู้ชายก่อนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มแรกเดินมานะคะลูกแล้วก็มานั่งฟังนะนั่งแถวนี้นะคะแล้วพระอยู่ตรงนี้แล้วเราก็แสดงวิธีตามขั้นตอนที่เราเราต้องทำยังไงเสร็จแล้วก็มานั่งรอตรงนี้กลุ่มที่สองก็ตามมากลุ่มที่สามก็ตามมาจนจบทุกคนนะคะอ่ะนะคะเราเริ่มจัดใหม่ได้เลยค่ะลูกให้เวลาสองนาทีเดี๋ยวคุณครูไปนิมนต์พระก่อนนะคะลูกมานิมนต์พระก่อนนะคะเดี๋ยวท่านนี้จะเป็นพระให้เรานะคะ เชิญเข้ามาได้เลยค่ะลูกกลุ่มแรกเข้ามาได้เลย เดินมาจำว่าคนที่ถือของต้องอยู่ตรงไหน ตรงหน้าพระคนอื่นอยู่ตรงไหน อ่ะเดินเข้ามาสิคะ อ่ามีคนไหว้พระผิดหนึ่งคนนะคะ อ่ะก็ยังผิดไม่นิ้วไม่ชิดหน้าผากนะคะ อ่ะทำไงต่อ อ่ะคนอื่นก็เกาะแขนเพื่อนลูก เออเสร็จแล้วทำไง กราบครั้งเดียวเหรอไหว้พระ อ่ะนี่ครูประเมินให้คะแนนแล้วเรียบร้อยนะคะอ่ะพระวางไว้ค่ะอันนี้กลุ่มนี้ไปรอด้านหลังค่ะกลุ่มที่สองมาค่ะเราไปรอพระทำยังไง เอาไปเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะลูก นานไปแล้ว ขึ้นมาอัญชลี นานไปนะโม อ่ะกลุ่มที่สามมาค่ะ ไปเลยค่ะ อ่ะทั้งหมดมานั่งค่ะ อ่ะเชิญเชิญพระสะบัดสบงก่อนแล้วแล้วมานั่งได้เลยค่ะ อ่ะนั่งนั่งเรียงแถวหน้ากระดานไม่ต้องเอาเก้าอี้กลับมาค่ะ นั่งลง นั่งเรียงแถวเลยค่ะลูก อ่ะทีนี้นะคะคุณครูจะบอกให้นะคะว่าเราผิดพลาดตรงไหน กลุ่มที่สามไหว้พระไม่ครบขากลับไหว้แค่สองรอบและทุกกลุ่มสิ่งที่ผิดเหมือนกันหมดเลยก็คือไม่ยอมยกขึ้นถวายก่อนระวางและมีบางคนเห็นว่าเพื่อนเป็นพระเลยทำแบบไม่สำรวมไม่ตั้งใจ นะคะมีคือจันนะคะ แล้วก็ ไมายนะคะแล้วก็ทุกกลุ่มนะคะ ไหว้ใช่ไหมลืมจบวันทาเหมือนกันหมดนะใช่ไหมคะแล้วก็ลืมยกขึ้นถวายก่อนแล้วค่อยวางถูกต้องไหมคะแล้วผู้ชายได้ส่งมือต่อมือหรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้นให้ใครเป็นคนไหว้เอิญใช่ไหมเลยไม่เห็นผู้ชายนะจริงๆผู้ชายคือวางมือต่อมือได้เลยนะคะอ่ะทีนี้นะคะคุณครูจะมีแบบประเมินให้กับพวกเราตามกลุ่มนะคะ เอาปากกามาหรือยัง
มาแล้วค่ะ
อ่ะ
เอาไป
อ่ะเป็นกลุ่มนะกลุ่มที่หนึ่งให้เป็นกลุ่มเอิ ญอ่ะไปติ๊กให้คะแนนตัวเองกลุ่มที่สองกลุ่มโมกลุ่มที่สามกลุ่มมิกกี้นะคะอ่ะดูแบบประเมินของตัวเองให้มีรายการทั้งหมดห้ารายการให้เราให้คะแนนตัวเองสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหมสี่คือให้ตัวเองมากที่สุดเลยยอดเยี่ยมดีเยี่ยมสามคือดีนะคะสองคือปานกลางหนึ่งคือปรับปรุงนะคะประเมินตัวเองได้เลยค่ะลูกอะไรคำชี้แจงเราบอกให้เขียนเครื่องหมายถูกไม่ใช่เหรอ กากบาทไปแล้วไม่ได้อ่านคำชี้แจง อ่ะติ๊กเลยค่ะให้แค่สองนาที สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสอง กลุ่มเอิญอ่ะนั่งให้ดีสิคะลูก กลุ่มเอิญคิดว่าตัวเองทำได้ดีที่สุดในข้อที่ไหนคะ ข้อไหน จัดของสังฆทานไหนติ๊กมาจากของสังฆทานแล้วก็สามารถเทียบของที่ไม่เหมาะสมได้ใช่ไหมเพราะทำถูกข้อสองข้อเลยใช่ไหมอ่ะโอเคกลุ่มโมบอกว่าตัวเองทำได้ดีที่สุดคือการแสดงความตั้งใจและความเคารพระหว่างถวายสังฆทานใช่ไหมคะอ่ะมากที่สุดกลุ่มมิกกี้บอกว่าตัวเองเนี่ยกราบพระอย่างถูกต้องถวายได้อย่างสุภาพเหมาะสมและแสดงความตั้งใจระหว่างถวายได้สี่คะแนนเลยนะคะอ่ะทีนี้ครูถามว่าแต่ละกลุ่มให้ตัวเองข้อไหนมากที่สุดเลยที่ตัวเองทำได้ดีที่สุด โอ้คิดว่าตัวเองทำได้ดีที่สุดข้อไหนคะลูกข้อหนึ่งคือจัดของสังฆทานได้เหมาะสมอ่ะกลุ่มเอิญไหนที่ดีที่สุดคือข้อหนึ่งเหมือนกันและกลุ่มมิกกี้อ๋อทุกคนคิดเหมือนกันคือจัดของสังฆทานได้เหมาะสมใช่ไหมคะอ่ะทีนี้วันนี้รู้แล้วหรือยังว่าของไหนควรนำไปถวายเพราะอะไรอันไหนไม่เหมาะสมเพราะอะไรทราบหรือยังคะลูกอ่าทราบแล้วนี่หนูก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะเอาไปปรับปรุงปรับแก้ไขดูนะคะจะได้เข้าใจว่าเพราะอะไรถึงไม่เหมาะสมเพราะอะไรถึงเหมาะสมนะคะอ่ะวันนี้นะคะเลิกเรียนได้นะห้องทำความเคารพค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ค่ะ อ่ะเตรียมเก็บอุปกรณ์ได้เลยค่ะ